โอ้
อันนี้เป็นการฝังศพเทื่อที่สอง คือเอาศพไปไว้จัดวางไว้รักษาศพไว้3 ปี 4 ปียังจัดเอาเข้า เพราะว่าแล้วแต่เขาจะจัดเขาแล้วตัวไหนเขา จัดเอา
เออ
ติดต่อค้าขายทั้งเลยแลกเปลี่ยนที่ค้ากันนะ เป็นประดับ เอามาล้างมาห้อยใหม่สะสมที่ละเม็ดละเม็ดได้ว่าไม่ได้ขึ้นมาทะเบียนให้ อาศัยข้อมูลกรมศิลปากร นี่พอออกไปอันนี้เป็นหินนี่ตรงมันเหลืองงามนี่ หินคาริเบียนนี่
อืม
จำได้บางทีก็จะเห็นแนวห้อยหูอะไรเลย เองได้ความสามารถโบราณ ผม
แม่นค่ะ
ผมถึงก็ยังแปลกใจว่าเขาจะเฮ็ดได้บ่ โอ้มันเป็นแต่พระรูปมาส่ง ให้ว่ามันจะครบโครงกระดูกสันหลังมีเบิด อันนี้เป็นผู้ชาย50ถึง50 ปี อ้าปากเลย กำไรสิ่งของมีค่าคือเราเข้าขานคือกำไรเปลือกหอย แนวอื่นเราบ่มีข้างในแขนหักข้อหักขาเข้าไป
อ๋อ
อืม เบิ่งเบิ่งช่วงกระดูกนะค่ะ
เขาเองว่าถือว่าได้มีกำไรสำเร็จมีลูกปัดอาจจะมีฐานะ เป็นการฝังศพตัวที่สองเอากระโหลกเอาพวกกระดูกมาใส่มันก็บ่ได้ง่ายนะบ่ได้ว่าสิอลังการไปไง
อ๋อ เอาคนสมัยแตะกี้บ่ตัวใหญ่ติครับ
บ่นั่นแหละ
ค่ะ
ต้องสังเกตเบอร์โทร
อ๋อค่ะ
บ่พ่อพากับพ่อโยมโทรต้องโทรหานะ เพราะว่าบ่ได้เปิดเป็นประจำบ่มีเจ้าหน้าที่ เอาก็บ่ฮู้ว่าแขกสิว่า
ช่วง ช่วงนั้นนะค่ะ
แจ้นะว่าสภาพเดิม
อืม
ใหม่ๆมามันรู้เรื่องถือเรียกถือเบอร์แล้วที่ว่ามัน ไอ้มันขาวเขาอยากถือเรียกถือเบอร์เขาทำบุญให้ดีนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาจะไปเกิดแล้วเขาทำบุญทำยังไงหมดแล้ว
ค่ะแม่น แต่
มันหมด
ให้คนนี้ก็
อันนี้ของบริจาคอันนี้เราใส่นี่ ตัวนี้น้ำใส่กระเดะใส่น้ำกินบ้านเนาะแต่ว่านี่พวกของสด
ค่ะ ค่ะ
ใส่น้ำกิน ได้ห่อมันก็ซ้ำนี่ให้เขาไปเนี่ย
อืม